แม่อยากให้ลองสอบดู 18 choice
ค่อนข้างยากพอตัวเลย
ส่วนใหญ่ก็เป็นความรู้ทั่วไป ที่หนักที่สุดก็คือต้องเขียนชื่อทุกแผ่นนั่นแหละค่ะ
ค่ะเนื้อหามอต้นก็ถ้าอ่านมาก็น่าจะทำได้อยู่นะคะ
ก็ได้อยู่ พยายามเขียนให้ได้ทุกข้ออ่ะ
ฝึกทำโจทย์เยอะๆนะคะ
พยายามทำให้ได้มากที่สุด
พยายามเขียนให้อยู่ในกรอบของคำตอบ
มันเหมือนกับเป็นความรู้ทั่วๆไป
ก็ต้องเตรียมตัวให้ดีครับ
เขียนหมดเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ พบกับ Poppap นะคะ วันนี้นะคะเป็น คลิปที่น้องๆหลายๆ คนน่าจะรอคอยนะคะ แบบถามกันมาเยอะมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่เทอมหนึ่งเลยนะคะ ซึ่งพี่ก็ยังไม่มีโอกาสได้ทำนะคะ แล้ววันนี้พี่ก็ จะอัดให้ทุกคนดูแล้วก็พี่ก็จะมีความคิดเห็นของเพื่อนๆมาให้น้องๆดูด้วยนะคะ
ค่ะพี่ชื่อเคสนะคะสำหรับรอบแรกเนาะพี่ก็ มีไปเรียนพิเศษบ้างแถวๆบ้านเพราะว่าแม่ส่งไปเรียนเนาะก็คือ เอาตรงก็คือไม่อยากอ่านหรอก ไม่ <laughs> ได้อยากสอบ แต่ว่าก็แม่อยากให้ลองสอบดูก็เลยไปนั่งเรียนประมาณ 3 เดือนก่อนสอบ ไปเข้าบ้างไม่เข้าบ้างตามสไตล์เด็กม.ต้นเนาะแล้วก็แบบอ่านหนังสือบ้างทำโจทย์ซื้อหนังสือของมหิดลมาอ่าน แล้วก็ทำบ้างไม่ทำบ้างแต่ก็ทำได้ไม่จบหรอก แล้วก็ รอบแรกจะเป็นข้อสอบ choice 5ข้อ มี2 part part แรกมี 5 ข้อ มีเป็นแบบ choice เลือกตอบ 5 ข้อ แต่ว่า part ที่ 2 มี 18 choice แล้วก็เอาไปเลือกตอบเอา แล้วก็ส่วนรอบที่ 2พอรู้ว่าติดรอบแรกปุ๊บก็ฟิตแหละ เพราะว่าแม่ก็อยากให้ได้เนาะ แล้วก็ ไปอ่าน take course เหมือนเดิม take course ของเดอะเบนแล้วก็มีคอมแมทที่เชียงของที่เป็นคนเชียงของ แล้วก็ สำหรับรอบที่ 2 วิทยาศาสตร์จะมีข้อสอบ 3 ชุดเอามาให้เลย เป็นวิทย์ เป็นวิทยาศาสตร์ใช่ไหมเป็นเคมีชีวะฟิสิกส์มอต้น เป็นพวกการทดลองต่างๆ ฟิสิกส์ก็จะเป็นแบบมีไฟฟ้า แล้วก็คณิตศาสตร์ก็จะเป็นบทความยาวๆให้มาอ่านเป็นจำนวนเพื่อน เรื่องจำนวนเพื่อน แล้วก็มี ความรู้ทั่วไปสำหรับมต้นแก้สมการพหุนาม2ตัวแปรบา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 ทั้งหลายแหล่แล้วก็มีเนื้อหามปลายนิดหน่อยพวกเมทริก
ก็ สำหรับพี่นะคะก็ข้อสอบก็ค่อนข้างยากพอตัวเลย แต่ว่าก็ถ้าน้องคนไหนเตรียมตัวมาดีก็ทำได้แน่นอนค่ะแล้วอย่างรอบแรกนะคะ ก็จะเป็นข้อสอบที่มันเป็น choice อันนั้นเราก็ มั่วมั่วได้อยู่เนาะ <laughs> แต่ว่าข้อรอบสองอะค่ะมันจะเป็นเกี่ยวกับข้อเขียน ก็อย่างเช่น คณิตก็จะมีให้แสดงวิธีทำ ก็มีเนื้อหามอต้นด้วยแล้วมันก็จะมีมปลายนิดหน่อย น้องๆคนไหนที่อ่านหนังสือมาดีก็อาจจะทำได้ ส่วนวิทยาศาสตร์ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับ การทดลองอะไรพวกนี้ค่ะ
อ๋อแล้วก็บอกเทคนิคการเตรียมตัวการอ่านหนังสือหน่อยค่ะ
ก็สำหรับตัวพี่นะคะก็ช่วงนั้นมีไปเรียนพิเศษแล้วก็อ่านหนังสือเองบ้างนิดหน่อยเพราะว่าพี่เป็นคนขี้เกียจอ่าน
สำหรับพี่นะคะ ก็ตอนแรกก็ตอนเช้าภาคเช้ามันจะเป็นสอบคณิตใช่ไหมตอนแรกก็ไปเจอข้อสอบแล้วก็รู้สึกว่าแบบเออหรือว่าเราจะไม่สอบตอนบ่ายดี เพราะว่าคณิตก็ค่อนข้างยากพอสมควรนะคะ แล้วก็ส่วนที่สอบตอนบ่ายเป็นวิทย์ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นความรู้ทั่วไป แล้วก็เป็นข้อที่เป็นข้อกาเนาะใช่แล้วก็ส่วนสอบรอบสองก็เราก็จะต้องมาสอบที่โรงเรียน ก็มาตั้งแต่เช้าเลยค่ะเพราะบ้านไกลมาก
ยากไหมคะ
ก็ยากนะคะ ส่วนใหญ่เขียนหมดเลย แล้วก็ที่หนักที่สุดก็คือต้องเขียนชื่อทุกแผ่นนั่นแหละค่ะ
จริงค่ะ บอกเทคนิคการเตรียมตัวการอ่านหนังสือหน่อยค่ะ
เทคนิคเหรอคะก็ไม่ได้มีอะไรเลยก็อ่านไปเรื่อยๆ ส่วนใหญ่ก็เป็นเนื้อหาทั่วไปที่
ก็สำหรับพี่นะคะก็คือ ครั้งสอบรอบแรกก็จะเป็นข้อกาหมดเลย เป็น 18 ช้อยซึ่งยากพอสมควรค่ะ ก็ดิ่งไปเยอะ แล้วก็ติดแล้วก็มารอบสองก็เป็นข้อ เขียนหมดเลยก็ มันก็นั่นนะคะเนื้อหามอต้นก็ถ้าอ่านมาก็น่าจะทำได้อยู่นะคะ
บอกเทคนิคการเตรียมตัวการอ่านหนังสือหน่อยค่ะ
สำหรับพี่นะคะพี่ก็ อ่านค่ะ แล้วก็เรียนพิเศษเสริมด้วย มันก็เลยจะเลย ง่ายขึ้น
ม.4 รอบแรกข้อกา ใช่ปะใช่ <laughs> คณิตศาสตร์ ถ้านี่ติวมากับครู ที่เรียนพิเศษก็ง่ายอยู่ แต่ว่า วิทย์เนี่ยไม่ได้ <laughs> น่าจะได้เพราะอาศัยคะแนนคณิตเอา แล้วก็ตอนนั้นน่าจะมีดวง <laughs> ส่วนรอบสองนี่ คณิตศาสตร์ก็ได้อยู่
ได้อยู่
เพราะว่า ต้องฝึกทำโจทย์บ่อยๆหาโจทย์จากครูที่เรียนพิเศษเนี่ยแล้วก็ไปฝึกทำเอง ใช่ส่วนวิทย์นี่ อุ้ยตอนนั้นคือแบบแนะนำนะให้เอานาฬิกามาด้วย
อืม
ใช่เพราะว่าแบบเขาจะให้ อะไรเงี้ยให้โจทย์มา3ชุดใช่ไหมแล้วก็แบบโยนโยนให้เราแล้วก็บริหารเองนะ3 ชั่วโมงอะไรเงี้ยแต่ดีที่เอานาฬิกาข้อมือไป ก็เลยแบบบริหารเวลาได้อยู่อะไรอย่างงี้
เทคนิคการเตรียมตัวก็คือการทำโจทย์ใช่ไหมคะ
ทำโจทย์บ่อยๆแต่วิทย์นี่แนะนำไม่ได้ ผมทำไม่ได้แต่บอกแนะนำว่าให้แบบ พยายามเขียนให้ได้ทุกข้ออ่ะเออ
เออ
แบบเออต้องไม่รู้ก็เขียนไปเถอะเผื่อมันถูกอะไรอย่างนี้
สำหรับการสอบเข้านะครับก็จะมี2รอบนะครับรอบ1กับรอบที่2รอบที่1เนี่ยก็จะเป็นข้อสอบเป็นข้อที่เป็น choice ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
choice จะมีทั้งหมด18 choice ให้เลือกตอบใน5ข้อนะครับซึ่งข้อสอบเนี่ยก็จะเป็นข้อสอบจากส่วนกลางนะครับเนื้อหาที่ออกก็จะประมาณไหนบ้างนะครับ
ประมาณแบบความรู้ทั่วๆไปเลยค่ะแบบว่า
ใช่ค่ะ วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ซึ่งบอกเลยว่าเป็นข้อสอบเดียวกับที่ใช้สอบคัดเลือกรอบแรกของมหิดลกับบมวด้วยนะครับแต่ว่าเกรดของเราอาจจะ น้อยกว่าเขานิดนึง
ใช่ค่ะ
<laughs> ใช่ครับ
ค่ะ
สำหรับรอบสองก็จะเป็นข้อสอบเกี่ยวกับข้อสอบอัตนัยทั้งหมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับซึ่ง
ฟิสิกส์เคมีชีวคณิต
ค่ะก็จะเป็นแบบข้อสอบแบบว่าแบบวิเคราะห์อะไรประมาณนี้นะคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งข้อสอบเนี่ยแบบส่วนใหญ่ถ้าเป็นคนที่เคยเรียนโรงเรียนอยู่โรงเรียนนี้ตั้งแต่มต้นอยู่แล้วก็จะรู้สึกว่าข้อสอบจะคล้ายๆกับข้อสอบกลางภาคหรือปลายภาคประมาณนั้นครับ
กลางภาค
ส่วนใหญ่จะเป็นการตอบอัตนัยดังนั้นถ้าน้องๆจะฝึกหรือเตรียมตัวเนี่ยก็ฝึกตอบอัตนัยมาเยอะๆเลยครับสำหรับรอบสองเพราะว่าเราต้องใช้
ใช่ค่ะ
skill ในการ เรียกว่าอะไรแถ
แผ่
<laughs> นะ
ใช่
โอเคค่ะ
ครับ
ค่ะ
บอกเทคนิคการอ่านหนังสือหน่อยค่ะ
ค่ะในโรงเรียนนะคะถ้าเราเรียนแต่มต้นเขาจะมีการติวให้ค่ะก็เอาเป็นว่าตั้งใจติวนะคะแล้วพอมีเวลาว่างก็ผ่อนคลายค่ะสูดอากาศที่บริสุทธิ์ปลอดโปร่งนะคะใช่ค่ะไม่ต้องเครียดมากนะคะ
ใช่ครับ เพราะว่าอากาศบริสุทธิ์จะทำให้เราสมองปลอดโปร่งและทำข้อสอบได้มั้งครับพี่ฟิล์มล่ะครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็ต้องฝึกทำโจทย์เยอะๆนะคะเพราะว่าเราจะอ่านอย่างเดียวไม่ได้นะคะเราก็ต้องฝึกทำโจทย์ด้วยนะคะ
ข้อสอบนะคะก็คือไม่ต้องคิดมากเลยพยายามทำให้ได้มากที่สุดนะคะเพราะว่า
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
มันเป็นข้อเขียนค่ะ
ใช่ครับ
รอบสองนะคะก็คือถ้าเป็นข้อกาปุ๊บถ้าน้องกาผิดก็คือผิดเลยถูกก็คือถูกเลยแต่ว่าข้อเขียน
ใช่ครับ
ถ้าเราเขียนเราจะได้คะแนนค่ะ
ครับน้องก็พยายามเขียนให้อยู่ในกรอบของคำตอบนะครับเพื่อที่เวลาตรวจไปเราอาจจะได้คะแนนสักครึ่งหนึ่งก็ยังถือว่าดี
ใช่ค่ะ
ก็สำหรับพี่ครับรอบแรกก็มันเหมือนกับเป็นความรู้ทั่วๆไปเลยที่แบบ
ครับ
เหมือนกับเก็บเกี่ยวได้จากชั้นเรียนหรือจาก ที่ต่างๆเนี่ยครับ แล้วก็มันแค่เอามาประยุกต์นิดๆหน่อยๆครับรอบสองครับก็
ค่ะ
สำหรับพี่มันก็แบ่งเป็นคณิตกับวิทย์ใช่ไหมครับก็วิทย์ก็จะมีเคมีฟิสิกส์ชีวะครับที่ว่าก็ชีวะนี้ก็ง่ายอยู่ครับแต่ว่าฟิสิกส์กับเคมีนี้ ถ้าใครไม่อ่านมาก็น่าจะทำไม่ได้ครับไว้กับพี่พี่ก็ทำไม่ค่อยได้
พี่ดิวล่ะคะรอบแรกรอบสอง
ครับสำหรับรอบแรกนะครับก็เหมือนอย่างที่พี่บูมว่าครับ ก็เป็นความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์อะไรพวกเนี้ยครับแต่ว่ารอบสองนะครับจะเป็นข้อสอบ เกี่ยวกับแบบ advance ขึ้นเนี่ยครับ
เป็น
ก็ต้องเตรียมตัวให้ดีครับ
เป็นอัตนัยเป็นเขียนอะก็ไปอันนี้มา
ครับ
แล้วพี่ทั้งสองเตรียมตัวกันยังไงคะ
สำหรับพี่นะพี่ก็ ไปเรียนเหมือนกับว่า
มีเรียนพิเศษ
ครับไปเรียนพิเศษ แล้วก็ เก็บเกี่ยวความรู้ในห้องเรียนครับ แต่ว่าไม่ได้อ่านหนังสือเตรียมตัวเท่าไหร่ครับแล้วก็พี่ได้ทำโจทย์ของคณิตไว้อยู่หนึ่งเล่มครับเป็นของ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้แต่พี่เรียกว่ากิ๊บเขียวครับ
ก็วิทย์คณิตนะคะก็เป็นแบบเนื้อหามอต้นทั่วไปเลยแต่ว่า รู้สึกว่าตอนนั้นจะทำไม่ค่อยทันนะคะต้องจัดการเวลาให้ดีแล้วก็ต้องฝึกทำให้มันคล่องมืออะ จะได้ทันแล้วก็คณิต part 18 choice มันเป็นเหมือนกับ เรียน คือมันต้องเรียนตอนมปลายอะไรเงี้ยแต่ว่าให้เราไปอ่านเองคือมันจะมีหน้าแบบหน้าแผ่นความรู้ให้แล้วก็เออนั่นแหละอ่าน ตอนนั้นเป็นเรื่องมอด รอบสองนี่เป็นแบบเขียนหมดเลยนะคะก็คือมีความรู้อะไรก็ใส่ไปให้หมด <laughs> เขียนเขียนไปเลย
แล้วก็เตรียมตัวการอ่านหนังสือยังไงคะ
เป็นคนที่ไม่อ่านหนังสือเองอ่ะมันแบบวอกแวกมันไม่ได้ <laughs> ก็เลยต้องลงเรียนพิเศษ เรียนหลังเลิกเรียนอะไรเงี้ย
โอเคสำหรับพี่เนาะข้อสอบรอบแรกเนาะก็ยากมากๆแบบยากมากๆนะคะสำหรับพี่เพราะว่ามันมี choice แบบ18 choice แล้วก็มันต้องฝนนะคะก็คือ ยากนะคะแล้วก็ รอบสองนะคะเป็นข้อเขียนหมดเลยนะคะแต่จะเป็นเนื้อหามอต้นนะคะทุกคนอ่านเนื้อหามอต้นมาก็คือจะทำได้เลยนะคะถ้าผ่านรอบแรกแล้วรอบสองก็ไม่น่ามีปัญหาค่ะทำได้แน่นอนค่ะแล้วก็เทคนิคการเตรียมตัวของพี่นะคะเป็นคนที่ไม่อ่านหนังสือเองค่ะพี่ก็เลยต้องไป โรงเรียนพิเศษค่ะพี่ก็ฝึกทำโจทย์นะคะก็คือฝึกในที่นี้ก็คือฝึกกับครูนะคะกลับมาบ้านเราก็ไม่ได้ฝึกนะคะเพราะว่าเราก็เรียนหนักมากๆแล้วก็ต้องพักผ่อนนะคะ แค่นี้ค่ะยังไงก็สู้ๆนะอันนี้ก็จะเป็นความคิดเห็นของพี่ๆเนาะแบบ
คะ
คิดว่าข้อสอบมันยากง่ายยังไงนะคะยังไงก็น้องๆก็เอาไปปรับใช้นะคะทั้งด้านการอ่านหนังสือการทำข้อสอบนะคะหวังว่าเราจะเป็นศิษย์ของโรงเรียนนี้ด้วยกันนะคะยินดีต้อนรับนะคะน้องๆบ๊ายบาย